สวัสดีครับ อยู่กับบาววุฒครับมื้อนี้ครับ มาหาปลาครับ นี่ครับขั้นเบ็ดสองขั้น กับบาววุฒครับ บาววุฒใส่เอียงก็
ใส่เบ็ดเพียก
ใส่เบ็ดเผือกเบ็ดปอมโฟม เหยื่อ
เหยื่อปลาหมึก
เหยื่อปลาหมึกแห้ง นี่ครับนี่ปลาหมึกแห้งนี่ครับจังน้อยก็ยำกินเองละปลาไปกินก็สิกินเองละปลาหมึกแห้งครับ นี่ครับ ติดตามดูผลงานครับ บรรยากาศนี่ครับโอ้อากาศก็ดีครับ ริม บ่อครับ บ่อน้ำ ก็ติดตามผลงานครับผมพี่น้อง บาวุดครับบาวุดใช้เบ็ดปลาคอครับ เบ็ดโฟมเบ็ดโฟม เบ็ดโฟมเหยื่อ อ่า ปลาหมึกแห้ง นี่ครับยี่สิบปอมนะครับ บางบางรถมาจอดปลาคอแลนบึนๆอยู่ครับ เดี๋ยวดูเบิ้งผลงานครับรอติดตามผลงานครับ ท่านี้ผมก็ตกปลาอยู่นี่แหละครับ นั่งตกปลา หมายเก่าครับหมายเคยมาครับนี่ครับ รอติดตามชมครับ พี่น้อง ได้แล้วพี่น้องโอ้พี่น้อง เออมาไง เร็วเร็วเร็ว นี่พี่น้องครับเรียบร้อย พี่น้องเอ้ย นี่ครับ ปลานิ่นครับ ไป บาทนี้นะครับหมานแล้วครับหมานแล้ว โอ้ปลานิ่นใส่สวยครับ นี่ครับหลุนฝ่ามือครับหลุนฝ่ามือครับ เป็นใส่งามๆครับใส่งามๆ เดี๋ยวเด้อพี่น้องปลดเบ็ดก่อนนะครับ เบ็ดหลายดวงครับ ไปแล้วแรงครับพี่น้อง ครับ ครับวันนี้เอาเบ็ดมาเองนะครับ นี่ครับ ใส่ง่ามครับนี่ครับฝ่ามือครับ รุ่นฝ่ามือครับ สวยครับสวยครับ ติดตามชมต่อไปครับคุณครับบ้าวุฒครับใช้เบ็ดแท้แล้วอยู่ครับ คุณครับบ้าวุฒครับโอ้เห็นเห็นบ้าวุฒป่ะครับ นั่นแหละ คุณครับ บูนใช้เบ็ดปลาคอครับ ผู้คนปลาแลนออกเห็นป่ะครับโอ้ เดี๋ยวติดตามกันครับนี่ครับหนึ่งแต้มมาแล้ว แล้วพี่น้อง ตัวที่สองครับโอ้ นี่ครับไอ้ตัวที่สามตัวเนาะ นี่
โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่ งามเลยว่ะ
หยุดจ้า นี่ มาอีกแล้วเออใส่สวยใส่สวย ปลดก่อนปลดก่อน โอ้เบ็ดก็หลายดวงฮะ มาเดี๋ยวแรงเข้ามา
ตัวใหญ่เลยว่ะ
นี่นะครับหัวแรงได้แล้ว โอ้ฝ่ามือเราพี่น้องคน
ใส่สวยใส่ซ้ำกัน
สำคัญครับสำคัญครับ ฮะ ติดตามต่อติดตามต่อบาทนี่ โอ้ผัดพริก คนสู้พี่น้องกินเลยตัว อ่า นี่ครับแต่ว่าสิบ เอฟซีสิบเสียนี่นี่นี่ สามตัวแล้ว นี่ครับเห็น
ใส่เดียวกัน
เห็นไหม สวัสดีกันนะครับผม อ่าโอเค นี่ครับ บรรยากาศที่เดิม นี่ครับผม ได้การละได้การละแนวกินแรงมานี่ครับ กับบาวุธคือเก่าครับ
สามตัวแล้วว่า
นำกัน นะ
เนื้อ เสื้อนี่ ตัวละอะไรแปดสิบกว่าบาท ตัวละร้อย
รุนแล้ว ดูจอเจีย ซุปเปอร์ตัวละแปดสิบตัวละหกสิบแปดสิบพุ่นนี่ตัวเดียว ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็จะได้กลับแล้วครับค่ำแล้วครับ หนาวแล้วพร้อม เบิ้งบาวุธครับหนาวบ่หนาว
ประมาณครับพอผมหนุ่ม
อืม ประคอบ่หมานพนะได้แต่ปลานิ่นครับ จะได้กลับแล้วครับคลิปนี้ก็สิ นี่ครับผลงานครับ งาน
เดี๋ยวแรงพอดี
แล้วแรงพอดีครับ นี่แหละครับผลงานครับ สีหนังครับ แต่มาสีหนัง
สียอดกุมาร
สีหยอดกุมาร นี่ครับตัวใหญ่ด้วยครับไม่เป็นตัวน้อยครับ พี่น้องรุ่นฝ่ามืออยู่ข้อนี่อยู่ครับ นี่ครับ นี่อยู่นี่ คนครับ
ใส่สวยใส่สวย
ใส่สวยครับพ่อแล้วแรงครับมือนี้ครับ นี่ครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับพี่น้องครับขอบคุณครับที่ติดตามที่ติดรับชมครับ ครับบ๊ายบาย